พาส่องแว่นที่ใช้ลงสนามแข่งของนักกีฬาระดับโลกชื่อดัง เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ เอ็ดการ์ ดาวิด กองกลางตัวรับทีมสัญชาติเนเธอร์แลนด์ เชื่อได้เลยค่ะว่าแฟนบอลยุค 90 ถึงช่วง 2000 ปลายๆ ต้องรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ เพราะเขามีสไตล์การเล่นนะคะที่โหดจัดแบบถึงลูกถึงคน บอลไปได้แต่คนห้ามไป จนได้รับฉายาว่าพิทบูล สาเหตุที่เขาต้องสวมแว่นสุดเท่จนกลายมาเป็นคาแรคเตอร์ในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากปี 1999 ตอนที่เล่นให้กับ AC มิลาน เขาตรวจพบว่าเป็นโรคต้อหินค่ะ เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง จึงจำเป็นนะคะจะต้องใส่แว่นครอบเพื่อป้องกันฝุ่น ป้องกันลม ป้องกันสิ่งแปลกปลอมมาสัมผัสกับดวงตา ทำให้เปลี่ยนจากจุดด้อยเป็นจุดเด่นได้อย่างลงตัวค่ะ คนที่ 2 มาติน่า ลูคาซิก นักตบทีเด็ดหัวเสาโปแลนด์ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติโปแลนด์ ทุกครั้งที่ลงสนามเธอจะเล่นอย่างเต็มที่ บุคลิกและรอยยิ้มของเธอสะกดแฟนๆนักตบ จนได้รับฉายาหล่อเท่ดุดัน เธอมีแว่นโลหะทรงกลมที่เราจะได้เห็นเธอสวมใส่อยู่บ่อยๆ เป็นแว่นคู่ใจของเธอค่ะ คนที่ 3 แอนโทนี มาชอน เดวิด จูเนียร์ ชื่อเล่นว่า AD เป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพชาวอเมริกัน ให้กับลอสแอนเจลิสเลเกอร์ สมาคมบาสเกตบอลแห่งชาติ เป็นผู้เล่น NBA All-Star 8 สมัย และได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน All NBA First ในการซ้อมก่อนลงสนามเขาจะเลือกสวมแว่นเฉพาะทาง เพื่อป้องกันและสร้างคาแรคเตอร์ของเขาให้เป็นที่โดดเด่นและที่น่าจดจำของผู้ชมค่ะ ส่วนตัวตูนเองนะคะ ก็ชอบออกกำลังกายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เวท คาร์ดิโอ แล้วจะใช้แว่นแบบไหนดีล่ะ ที่เหมาะกับการออกกำลังกายของเรา วันนี้นะคะ ตูนจะมาแนะนำกรอบแว่นแบรนด์โทริอิ Make in Japan นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เนื้อวัสดุไทเทเนียม น้ำหนักเบาค่ะ ทนต่อการลอกและการกัดกร่อน ยืดหยุ่นได้ดี ปลายขามียางซิลิโคนเป็นฐานรอง แนบรับกระชับกับศีรษะ
แต่ว่าเป็นอย่างเงี้ย
แว่นไม่หลุดแต่หมวกหลุด
หากท่านไหนนะคะเป็นสายออกกำลังกาย มองหาแว่นที่ตอบโจทย์ในการใช้งาน สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางของเรานะคะ หรือจะสะดวกเข้ามาหน้าร้านลองสวมใส่ได้เลยค่ะ